สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้าจากเยอรมนีนะคะ เจอกันกับปุ๊กอีกแล้ว วันนี้นะคะปุ๊กมาทำอะไร วันนี้ลูกชายนะคะ request ขอเมนู chicken masala แม่ก็เลยตื่นมาตั้งแต่6โมงเช้าค่ะ ทำอาหารเตรียมของให้ลูกไปโรงเรียนเสร็จแล้วปุ๊กก็เลยมาหมักไก่นะคะ อันนี้ก็คือหมักเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวประมาณ 10โมง11โมงนะคะปุ๊กก็จะเริ่มทำ chicken masala นะคะ เอาไว้ให้หนุ่มๆนะคะ หลังเลิกเรียนนี่ปุ๊กก็ทำคั้นส้มนะคะ น้ำส้มสดๆ ดื่มตอนเช้าสุขภาพดีค่ะทุกคน แล้วนี่ก็กำลังจะมาทำเค้กกล้วยหอมนะคะ มีกล้วยเหลืออยู่2ลูกกล้วยก็คือแบบงอมมากค่ะ ปุ๊กก็เลยกะว่าจะมาทำเค้กเพราะว่าเด็กๆก็ชอบทานมากเลยเค้กกล้วยหอมของแม่อร่อยที่สุดเลย Baking ผสมกันแล้วก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ปุ๊กก็ใช้กล้วยนะคะ2ลูกแล้วก็ไข่2ฟอง มี แป้งสาลีนะคะ แล้วก็นมสด แล้วก็ น้ำมันพืชนะคะ ความหวานนะคะ ปุ๊กไม่ใช้น้ำตาลนะคะ ทุกคน ปุ๊กจะใช้ตัวนี้แทนนะคะ ตัวนี้ก็จะแทนน้ำตาลได้ดีมากเลยค่ะ เป็นรสชาติ white chocolate นะคะ กลิ่นจะออกคล้ายๆ กลิ่นวานิลานะคะ ก็เข้ากันกับกล้วยได้ดีมากเลย ปุ๊กก็ใช้เนยนะคะ ทุกคนจะได้มีความหอมเนาะ ปุ๊กใช้เนยลงไปอบนิดนึงแล้วนะคะ คือให้เนยมันละลายอย่างนี้เนาะทุกคน แล้วปุ๊กก็จะเอามาทา ข้างล่างแบบนี้ ให้มีความหอมของเนยค่ะ ปุ๊กก็ไม่ได้ใส่แบบผสมลงไปในนั้นนะคะ ทุกคน ปุ๊กก็จะใช้แบบนี้ อย่าให้ ก้นมันติดนะคะ เพราะว่าปุ๊กจะเอาลงไปอบ คราวที่แล้วปุ๊กไม่ได้ใส่เนย ไม่ได้ใส่น้ำมันอะไรอย่างนี้นะ แล้วทีนี้แบบเวลาอบออกมาแล้วนะทุกคน คือมันติดค่ะ มันติด ปุ๊กก็เลยใช้เนยแทน ปุ๊กก็จะเทลงไปในนี้เลยนะคะ ทุกคน แล้วนะคะ เราก็จะใช้อันนี้นะคะ ก็คือโรยลงไปนะคะ ชอบเมล็ดพืชแบบไหนชนิดไหนก็แล้วแต่ตามใจชอบเลยนะคะ ปุ๊กก็จะใส่ โรยลงไปแบบนี้นะคะ มันจะมีความหอมของเมล็ดถั่วนะทุกคน มีแอลมอนด์ มีลูกเกดเขาเรียกว่า Walnuss ภาษาเยอรมันนะคะ แล้วก็ cashew nut ใส่โรยลงไปเลยค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ สามารถเอาเข้าตู้อบได้เลยนะคะ ก็คือปุ๊ก ทำอบความร้อนไว้รอแล้วนะคะ ทุกคนใช้ไฟประมาณ180 องศานะคะ แล้วก็นี่ใช้เวลาประมาณ 30 นาที เดี๋ยวเรามาดูหลังจากที่เสร็จแล้วนะ ว่าหน้าตาน้องจะเป็นยังไงนะคะ มาค่ะทุกคนมาดูกันนะคะ ว่าตอนนี้เค้กกล้วยหอมของเราเป็นยังไงโอ้ย หน้าตาดูน่ากินมากเลย นี่ โอ้ย riecht gut โอ้ อุ้ย เป็นไงคะทุกคน
หลังจากที่ปุ๊กทำเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ปุ๊กก็จะมาเตรียมทำ
โอ้โห
chicken masala กันค่ะ ปุ๊กก็เตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยนะคะ วัตถุดิบเรียบร้อยนะคะ ส่วนอานนท์ก็ตื่นมาแต่เช้ามานั่งคุยกันเรื่องชุดนะคะ เพราะว่า อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ ปุ๊กก็ใกล้เข้ามาแล้วจะถึงงานแต่งปุ๊กในเดือนธันวาคมนี้นะคะ เราก็ยังไม่ได้หาชุด และอีกอย่างหนึ่งอานนท์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาชุดแบบไหนสีอะไรนะคะ ส่วนของปุ๊กนะคะ ก็เตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยแล้ว เจ้าสาวกับเพื่อนเจ้าสาว มีธีมสีเรียบร้อย ส่วนเจ้าบ่าวนะคะ ยังไม่ลงตัวสักทีค่ะ วันนี้ก็เลยโทรหาเพื่อนแต่เช้า ถามเพื่อนว่าชอบสีอะไรชอบแบบไหนอยากให้ ทุกคนออกมาแล้วออกมาเหมือนกันหมด สีจะได้เป็นสีโทนเดียวกันนะทุกคนก็เลยตัดสินใจพาอานนท์เข้าไปในเมืองแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ
วันนี้ปุ๊ก
เพื่อไปเลือกชุดเจ้าบ่าว จะได้ไปลองที่ร้านเลยนะคะ ว่าชอบสีอะไรแบบไหนวันหยุดของพวกเราสองคนก่อนออกไปข้างนอก
วันนี้เป็น
เราก็เตรียมอาหารไว้ให้ลูกชายทั้งสอง หลังเลิกเรียนลูกก็จะได้มีอาหารรับประทานนะคะนี่สองหนุ่มเถียงกันบ่อยมากเรื่องแม่ทำอาหารอีสานมากเกินไป
ช่วงหลัง
น้องเป็นคนชอบทานอาหารอีสานส่วนพี่นะคะ จะชอบทานอาหารฝรั่งซะมากกว่า วันนี้นะคะเขาก็เลยบอกแม่ว่าอยากทาน chicken masala นะคะ แม่ลองทำให้กินหน่อยสิแบบว่าไม่ได้กินมานานมากเลยค่ะทุกคน แม่ก็เลยสงสารลูกชายทั้งสองนะคะตอนนี้เป็นวันหยุดด้วยนะคะ เพราะมันต้องใช้เวลานานมากเลยค่ะ ทุกคนการทำมาซาล่านะคะ ไม่ใช่ทำแค่ชั่วโมงเดียวจบนะคะ เพราะว่าเราต้องทำแป้งนานด้วยนะคะ มันก็ค่อนข้างจะใช้เวลากินเวลาเยอะมาก แต่วันนี้นะคะ ไม่เป็นไรแม่ตื่นมาแต่เช้าก็จัดการให้ลูกชายนะคะ หลังเลิกเรียนนี้ได้กินแน่นอนค่ะ
มาอัปเดตชีวิตนิดนึงนะคะ หลังจากที่ปุ๊กไปหย่ากับอดีตสามีมานะคะ เป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งนะคะ เพราะว่าปุ๊กได้รับข่าวดีจากทางศาล วันนี้ปุ๊กได้รับจดหมายแล้วก็ใบหย่าร้างอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะคะ ศาลก็ส่งมาให้ปุ๊กเรียบร้อยแล้วว่าปุ๊กกับอดีตสามีไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้ว แล้วก็ได้ใบหย่ามาเรียบร้อยแล้ว ปุ๊กก็สามารถนำใบหย่านะคะ ไปแปลภาษาแล้วสามารถดำเนินเรื่องจดทะเบียนสมรสกับอานนท์ได้แล้วค่ะทุกคน
เสร็จแล้วค่ะดูสิ น่ากินมาก นี่กัดกินไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ลืมถ่าย เป็นหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน
Super und euch, das ist schön. Uns geht's soweit gut. Ja. Viel zu tun momentan, aber heute frei, morgen geht's dann weiter.
นี่ค่ะหน้าตา chicken masala ของปุ๊กนะคะ เป็นสูตรไม่ตายตัวนะคะ ทุกคนหยิบอะไรได้ก็ใส่อย่างนั้นเลยนะคะ ปุ๊กก็หมักไก่ไว้ตั้งแต่เช้านะทุกคน วันนี้ก็คือเป็นวันที่ปุ๊กแบบว่าตื่นแต่เช้ามาทำอาหารแต่เช้าเลยค่ะ เพราะว่าปุ๊กจะออกไปข้างนอกกับอานนท์นะคะ วันนี้เราจะออกไปดูแหวนแต่งงานด้วยนะทุกคน แล้วนี่ลูกก็แบบอยากกินเมนูนี้มาก แม่ก็ไม่ทำให้สักทีนะคะ วันนี้ก็ได้เวลาแล้วนะทุกคน
ปุ๊กก็แบบใช้เวลานานมากกับการทำ chicken masala นะ แล้วก็ทำแบบตะกุกตะกัก เพราะว่าปุ๊กก็ไม่ได้ทำเมนูนี้นานนานพอสมควรเลยนะคะ จนแพทริกทั้งถามหาว่าเมื่อไหร่แม่จะทำให้กินสักทีนะ วันนี้แม่ก็เลยจัดให้เลยนะคะ ที่ประเทศไทยเป็นยังไงบ้างคะทุกคน ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ประเทศเยอรมันก็ฝนตก แล้วก็ลมแรงมาก รู้ได้เลยนะคะ ว่าช่วงนี้กำหน้าหนาวกำลังจะเข้ามาสบายกันเยอะมากเลยค่ะทุกคน
เด็กก็ไม่
ล่าสุดไปประชุมผู้ปกครองของดารอนมานะคะ ตกใจมากเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่าวีรกรรมลูกจะเป็นยังไง เพราะว่าที่ผ่านมาก็คือดารอนมีวีรกรรมค่อนข้างเยอะมาก แต่ว่าเมื่อวานนี้เราได้ไปประชุมผู้ปกครองนะคะ ปุ๊กกับอานนท์ก็ไปนั่งที่โรงเรียน แล้วก็ได้คุยกับคุณครูประจำชั้นของดารอน ได้ทำความรู้จักกับผู้ปกครองหลายๆคนนะคะ เซอร์ไพรส์มากค่ะทุกคน ปีนี้ดารอนตั้งใจเรียน แล้วก็เรียนเก่งขึ้นมาเยอะเลยนะคะ อยู่กับคุณครูที่ใจดีแล้วก็รักแล้วก็เอ็นดูดารอน ไม่มีพฤติกรรมที่ไม่ดีที่โรงเรียนเลยค่ะ อานนท์ถอนหายใจเลยนะทุกคน เพราะว่าเซอร์ไพรส์มาก ไม่คิดว่าลูกชายจะแบบว่าเปลี่ยนตัวเองได้ขนาดนี้ ทำการบ้านทุกวันนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีอาการแบบว่าไม่สบายบ่อย เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อย่างที่ทุกคนรู้เลยคือที่เยอรมนีตอนนี้ก็คือเอาแน่เอานอนกับสภาพอากาศไม่ได้เลยนะคะ คนก็จะป่วยเพราะอากาศเนี่ยเยอะมาก แล้วตอนนี้ปุ๊กก็ได้ดูข่าวที่ประเทศไทยหลายพื้นที่เกิดน้ำท่วมนะคะ แม้แต่กระทั่งเมืองขุขันธ์แถวบ้านปุ๊กนะที่ไม่เคยท่วมก็ท่วมนะทุกคน อำเภอสังขะก็เหมือนกัน ถนนเส้น24 จากสังขะไปโคราชไปบุรีรัมย์ไปกรุงเทพนะคะทุกคน รถไม่สามารถสัญจรได้เลยนะคะ แล้วก็หลายพื้นที่ของประเทศไทยนะคะ ก็เกิดวิกฤตหลายหลายพื้นที่มากๆนะคะ ปุ๊กก็ขอส่งกำลังใจให้กับทุกคนประชาชนทุกคนนะคะ แม้กระทั่งฝั่งชายแดนอีสานใต้ของเรานะคะ มันก็ยังไม่สงบนะคะ ตอนนี้สถานการณ์ก็ค่อนข้างที่จะ ระแวงอยู่เหมือนกันนะคะ ชาวบ้านที่อยู่ละแวกนั้นก็ต่างคนต่างก็ตกใจ แล้วก็บางคนก็อพยพเข้ามาบ้างแล้ว ปุ๊กได้โทรคุยกับแม่แล้วก็ได้ดูตามข่าวที่เขาลงโพสต์ใน Facebook บ้าง YouTube บ้างนะทุกคน ก็แบบตกใจอยู่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่รู้ว่าเสียงฟ้าร้องหรือว่าเสียงปืนกันแน่นะคะ ใครที่อยู่เขตตรงนั้นจะรู้ดี แล้วก็จะมีความหวาดระแวงอยู่นะ หลายคนก็แบบอพยพออกไปนอกพื้นที่ ทำให้คนในพื้นที่ที่ยังติดอยู่นะคะ ก็หวาดระแวงเกิดความกลัวนะทุกคน ตอนนี้เราก็ติดตามสถานการณ์กันเรื่อยๆนะคะ ใครที่อยู่ภาคอีสานนะคะ สุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษนะคะ ก็ดูแลสุขภาพแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ถ้าเกิดอะไรขอให้พี่น้องชาวไทยทุกคนช่วยเหลือกันนะคะ ทุกคน ปุ๊กก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ให้กำลังใจ ทุกๆคนเลยพูดถึงเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
นะคะ
มาดูชิคเก้นมาซาล่าของเรานะ ปุ๊กก็เติมโยเกิร์ตลงไปนะคะ คนๆ แล้วก็จะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ จะตั้งหม้อไว้ประมาณ 10-20 นาที เพื่อให้น้ำหรือให้มันเข้ากันเข้าน้ำเข้าเนื้อนะทุกคน หลังจากนั้นเราก็สามารถทานได้ และตอนนี้เราก็มาเริ่มทำ นานโบรสนะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกของปุ๊กนะคะ ปุ๊กก็ไม่เคยทำมาก่อนเลยค่ะ เพราะว่าปุ๊กไม่รู้สึกเชื่อใจตัวเองว่าตัวเองจะสามารถทำนานโบรสได้ ส่วนมากปุ๊กก็จะไปหาซื้อตามร้านตุรกีทั่วไปนะคะ เพราะปุ๊กเป็นคนที่ไม่เก่งเรื่องอบเรื่องทำอะไรแบบนี้ปุ๊กไม่เก่งเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ปุ๊กรู้สึกว่าอากาศข้างนอกมันเย็นแล้วมันก็ลมแรงมากนะ มันทำให้เราไม่อยากจะออกไปไหนเลยค่ะทุกคน ปุ๊กก็เลยเอาแป้งสาลีไปดูใน YouTube นะคะ ปุ๊กก็เลยไปเอาแป้งสาลี แล้วก็ผสมยีสต์ผสมน้ำนะคะ แล้วก็ผสมน้ำมันค่ะทุกคนเอาทุกอย่างมาผสมกันแล้วปุ๊กก็จะนวดแป้งจนกว่าแป้งจะนิ่มนะคะ
พอปุ๊ก
ทุกคน แล้วปุ๊กก็จะใช้ ทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ แล้วปุ๊กก็ค่อยเอามา ดาดในกระทะแบบนี้ ปุ๊กก็จะใส่เนยไปนิดนึงนะคะ ทาเนยก็จะเป็นแบบนานโบรสเหมือนในร้านอาหารเลยค่ะทุกคน ไม่น่าเชื่อว่าครั้งแรกก็จะทำได้ขนาดนี้ สิ่งเล็กๆน้อยๆ สิ่งที่เราคิดว่ามันยาก มันไม่ได้ยากเลยนะคะ ทุกคน แค่ลองทำดูนะคะ นี่หอมมากค่ะ ทุกคนจะบอกให้แพทริกกับดารอนจะต้องชอบแน่ๆนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ชอบกินพิซซ่า ชอบกินแบบนานโบรสมาก เวลาไปร้านอาหารเขาจะเน้นร้านอาหารอินเดียเลยค่ะ เพื่อจะไปทานเมนูนี้นะคะ แล้วนี่นะคะ สีสันก็ไม่แย่นะคะ ทุกคนดูดีมากเลยค่ะ แล้วตอนนี้กลิ่นก็คือหอมโชยมากเลย อุ้ยเหมือนโรตีเลยค่ะ ถ้าใส่ไข่ใส่กล้วยไปนะคะ โอ้โห โรตีชัดๆเลยค่ะทุกคน นี่คือเอานำแป้งอันนี้ไปทอดเป็นปาท่องโก๋ได้เลยนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะ ปุ๊กก็คิดว่ามันยากนะทุกคน เพราะว่าปุ๊กก็ยังไม่เคยลองทำนะคะ แต่พอวันนี้ได้มาลองทำมันก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะ มันก็ง่ายๆค่ะ
นี่นะคะก็คือหน้าตาชิคเก้นมาซาล่าของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากปุ๊กใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ต้มนะคะ ประมาณ 30 นาทีได้ค่ะทุกคน ก็คือเนื้อไก่ของเรานี่แบบละมุนเลยนะคะ ต่อไปนี้เราก็จะตักใส่จานค่ะ จานใครจานมันไปเลยนะคะ ตอนนี้เด็กๆยังไม่เลิกเรียนนะคะ ปุ๊กกับอานนท์ก็จะทานก่อนแล้วนะคะ เป็นอาหารเช้านะคะ ตอนนี้เวลา จะบ่ายโมงแล้วค่ะ <laughs> นี่คือข้าวเช้าของพวกเรานะคะ เด็กๆก็มาตอน จะเลิกเรียนตอนบ่ายโมงนะคะ ดารอน เที่ยงนี่แหละค่ะทุกคนไม่ใช่บ่ายโมงเที่ยง ใช้เวลา 5 นาทีก็ถึงบ้าน ส่วนแพทริกก็ประมาณบ่าย 3 โมงนะคะ นี่
ก็จะทานแค่นี้ ที่เหลือก็คือเอาไว้ให้ลูกนะคะ2คนค่ะ เต็มหม้อไปเลยจ้ะ ของโปรดเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน โรยด้วยผักชีนะคะ หอมๆไปเลยจ้านี่ เป็นไงหน้าตาน่าทานไหมคะ กับนานโรสค่ะทุกคน นี่ทำเองครั้งแรกนะคะ ได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดมาก และนี่หน้าตาของชิคเก้นมาซาล่าค่ะ นี่ โอ้โห ยิ่งกว่าภัตตาคารอีกนะทุกคน ดูสิ โอ้โห อร่อยไหม
อะไรครับ
ร้อนนะร้อน ให้
หืม
ให้ ร้อน
อืม อืม Lecker.
Lecker แปลว่าอร่อยนะคะทุกคน <laughs> ต้องบอกอร่อยแล้วแก ปกติอานนท์ไม่ชอบกินอะไรที่เป็น เครื่องเทศแบบ กลิ่นรุนแรงกลิ่นฉุนๆอะไรเงี้ยเนี่ย Do don't like the stark
อืม
normale chicken masala ดูค่ะทุกคน
อืม
นี่ อร่อย อร่อย